นะครับ จะมีวงนี้นะครับ จะใหญ่กว่าวงนี้นิดนึง อันนี้จะเป็น 6.1 ประมาณ 6.1 นะฮะ 6.1 6.1 นะครับ นี่ 6.1 สีจะสวยนะครับ สีจะสวยกว่าสีนี้ อันนี้จะสีทึบ ทึบด้านมันจะเป็นหลายมิติกว่าวงนี้นะครับ และนี่เป็นลายไม้นะครับ เป็นลายแล้วก็ลั่นธรรมชาตินะ ไม่ได้แตกได้อะไรนะครับ เนี่ยฮะ บางคนนึกว่าแตกไม่ใช่แตกนะครับ ถ้าแตกมันจะต้องหลุดออกจากกันเลย อันนี้เป็นลายหินธรรมชาติที่มันจะลั่นไปเรื่อยๆนะครับ คุณลูกค้าวัดอย่างนี้นะครับ วัดประมาณนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะหาปากกาให้ดู วัดประมาณนี้ครับ นี่ ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ตรงนี้นะ ประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็ประมาณตรงนี้ ขอบๆหน่อย เนี่ยวัดเข้าหากันนะครับ วัดเข้าหากัน จะได้เท่าไหร่ อย่างนี้ก็ประมาณ ไม่ต้องลด ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ อย่างนี้ที่ผมใส่ก็จะต้องประมาณเกือบ 7 6.9 นะครับ 6.9 มือผมใหญ่นะฮะ 6.9 ใส่ฟิตๆก็จะอยู่ที่ 6.5 แต่แล้วแต่มือคนว่ามันจะแน่นอ้วนไหม บางคนมือท้วมๆอ้วนๆก็ต้องใช้ถุงยัดนะฮะ ถุงใส่มือก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ นี่วัดประมาณนี้นะครับ วิธีวัด แต่ว่ามือบางคนมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าบางคนเนื้อมือมันอ้วนนะครับ เนื้อที่ตรงมืออ้วน แต่จะดูจากของคุณลูกค้าแล้วน่าจะใส่ได้นะครับ น่าจะใส่ 6.0 6.1 ประมาณนี้นะครับ